สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่5เดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2567 นะครับ เนื้อหาวันนี้เนี่ยต่อเนื่องกันมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ให้ชื่อว่าถลกหนังก้าวไกลล้มล้างการปกครอง ตอนจบ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ สารส้มซึ่งเป็นผู้ที่เขียนคอลัมน์นี้บอกว่า คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ได้ถลกหนังพรรคก้าวไกล ทำให้เห็นการกระทำเพื่อล้มล้างการปกครองอย่างชัดแจ้ง มีเหตุผลรองรับอย่างชัดแจ้งอ้างอิงข้อมูลความจริงประกอบอย่างแน่นหนาและควรที่จะถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ต่อเนื่องครับ ในคำวินิจฉัยเนี่ยยังระบุถึงพฤติการของกลุ่มบุคคลร่วมขบวนการตีแผ่ออกมาให้เห็นกันเลยนะครับ ประการที่1ประเด็นที่ว่าพรรคก้าวไกลร่วมปลุกเร้ายุยงปลุกปั่นสร้างกระแสในสังคมให้สนับสนุนการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ประเด็นนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเมื่อพรรคได้แสดงบทบาทเคลื่อนไหวทางการเมือง สอดรับกับกลุ่มการเมืองต่างๆโดยการรณรงค์ปลุกเร้าและยุยงปลุกปั่น สร้างกระแสในสังคมมาให้สนับสนุนการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ปรากฏพฤติการของพรรคผู้ถูกร้องทั้งสองเนี่ย พบว่ามีกลุ่มบุคคลมีชื่อทำกิจกรรมยืนหยุดขัง มีข้อเรียกร้องให้ทุกพรรคเสนอนโยบายยกเลิกมาตรา 112 มีกลุ่มบุคคลปัจจุบันเป็นสสสังกัดพรรคก้าวไกล จัดการชุมนุมโดยแนวร่วมคณะราษฎรยกเลิกมาตรา 112 มีการรณรงค์ให้ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 มีพฤติการสนับสนุนเรียกร้องยกเลิกมาตรา 112 โดยโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรม ทำตัวเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาหรือจำเลยตามข้อหามาตรา 112 ได้แก่ผู้ถูกร้องที่ 1 และนายชัยธวัฒน์ตุลาธน นายรังสิมันต์โรม นางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา นายทองแดงเบญจปักษ์ นางสาวอมรรัตน์โชคประมิตรกุล และนายธีรชัยพันธุมาศในขณะที่เป็นสสหรือเคยเป็นสสของพรรคผู้ถูกร้องที่ 2 ปรากฏว่าผู้ถูกร้องที่ 1 รวมถึงกรรมการบริหารพรรคสสทั้งในอดีตและปัจจุบัน และสมาชิกพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หลายรายด้วยกัน ได้แก่นายปิยรัตน์จงเทพจำนวน2คดี นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วจำนวน2คดีและนางสาวรักชนกศรีนอกเป็นต้น การกระทำผิดตามมาตรา112นั้นเป็นความผิดทางอาญา ผู้กระทำจะต้องมีการกระทำที่เข้าองค์ประกอบแห่งความผิดจึงถูกกล่าวหาและดำเนินคดีได้ ผู้ถูกร้องทั้งสองจึงไม่อาจกล่าวอ้างได้ว่าเป็นความเห็นต่างหรือเป็นคดีการเมือง เพราะการใช้สิทธิหรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญมาตรา 34 มีข้อห้ามมิให้ใช้สิทธิหรือเสรีภาพหาเป็นการกระทำส่งผลต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน พฤติการหรือเข้าร่วมการชุมนุมที่รณรงค์ยกเลิกมาตรา 112 หรือเป็นหลักประกันให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยในข้อหาตามมาตรา 112 หรือเป็นผู้กระทำผิดในข้อหาดังกล่าวซะเอง แสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มการเมืองมีอุดมการณ์เปลี่ยนแปลงแก้ไขยกเลิกบทบัญญัติกฎหมายที่คุ้มครองสถาบัน โดยเฉพาะเมื่อวันที่ 24 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 พรรคก้าวไกลจัดกิจกรรมปราศรัยใหญ่ขึ้นมา ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนางสาวอรวรรณผู้พงศ์ได้ขึ้นเวทีปราศัยเชิญชวนผู้ถูกร้องที่1และว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลร่วมกิจกรรมที่ชื่อว่าคุณคิดว่ามาตรา 112 ควรยกเลิกหรือแก้ไข โดยผู้ถูกร้องที่1ก็คือนายพิธาเนี่ยได้นำสติกเกอร์สีแดงไปปิดลงในช่องยกเลิกมาตรา 112 แม้ว่าผู้ถูกร้องที่1คือนายพิธาจะโต้แย้งเบิกความว่าเป็นเพียงการแสดงออกเพื่อโน้มน้าวให้ผู้ตั้งกระทู้และผู้ฟังปราศัยทั่วไปสงบสติอารมณ์ก่อนจะปราศัยเหตุผลที่สมควรแก้ไขมาตรา 112 หรือไม่ และเป็นการบริหารสถานการณ์ไม่ให้เกิดความรุนแรงนั้น แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏในหนังสือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ผู้ถูกร้องที่1คือนายพิธา ได้ขึ้นปราศัยโดยมีเนื้อความตอนหนึ่งว่า พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิกมาตรา 112 เข้ามา พรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนพี่ต้องแก้ไขมาตรา 112 ในสภาก่อน ถ้าแก้ไม่ได้ก้าวไกลจะออกไปยกเลิกด้วยกันครับ เนื้อหาตรงนี้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติของผู้ถูกร้องที่1อันเป็นหัวหน้าพรรค ผู้ถูกร้องที่2คือตัวพรรคการเมืองขณะนั้น สนับสนุนการยกเลิกมาตรา 112 ทำให้บทบัญญัติในการคุ้มครองสถาบันหมดสิ้นไปเพราะหากไม่ได้รับการแก้ไขภายในสภาก็พร้อมที่จะดำเนินการโดยอาศัยวิถีทางอื่นนอกเหนือจากกระบวนการนิติบัญญัติ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยที่ 19/2566 2564 ว่าการกระทำทำลายล้างสถาบันชัดแจ้งเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน ทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้วางบรรทัดฐานระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงสถานะเหนือการเมือง เป็นกลาง การกระทำใดๆทั้งส่งเสริมหรือทำลายสูญเสียสถานะเป็นกลางหรือเหนือการเมืองย่อมเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามเข้าลักษณะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเด็นต่อมาครับ ประการที่2ประเด็นเรื่องการทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 ศาลรัฐธรรมนูญชี้อย่างนี้นะครับว่าการใช้เสรีภาพต้องไม่ขัดต่อความสงบ ศีลธรรมอันดี หรือไม่ละเมิดเสรีภาพของบุคคลอื่น โดยรัฐธรรมนูญมาตรา 25 และมาตรา 34 ได้กำหนดกรอบการใช้สิทธิเสรีภาพสอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศเอาไว้ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 คือต้องไม่กระทบ ความมั่นคงปลอดภัยของชาติ ข้อที่ 2 คือต้องไม่กระทบความสงบเรียบร้อย ข้อที่ 3 คือต้องไม่กระทบสิทธิเสรีภาพของคนอื่น เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสอง มีพฤติการใช้เสรีภาพความเห็นเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายพรรคแม้เหตุการณ์คำร้องผ่านพ้นไปแล้ว แต่การดำเนินการรณรงค์ให้ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 มีลักษณะดำเนินการต่อเนื่องเป็นขบวนการใช้พฤติการหลายพฤติการประกอบกัน ทั้งการชุมนุมการจัดกิจกรรมรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์การเสนอร่างกฎหมายต่อสภาการใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าหากปล่อยให้ผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำการต่อไป ย่อมไม่ไกลเกินเหตุในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสอง จึงเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 โดยวรรค 2 ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์จึงวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1และสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำแสดงความเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเพื่อให้ยกเลิกมาตรา 112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดในอนาคตด้วย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 และพรป.ศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 74 ประการต่อมาครับประการที่ 3 ประเด็น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 211 วรรค 6 เนี่ย บัญญัติว่าอย่างนี้นะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ จึงต้องผูกพันและต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ เมื่อพรป.พรรคการเมืองมาตรา 92 บัญญัติเอาไว้ว่า เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น ประการที่ 1 กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประการที่ 2 กระทำการอันเป็นการปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรป.พรรคการเมืองมาตรา 93 บัญญัติเอาไว้ว่าเมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 ให้นายทะเบียนรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมกับเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณา เรื่องนี้เนี่ยนะครับ นายชูชาติศรีแสงซึ่งเคยเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีการะบุว่า กรณีของนายพิธากับพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องทั้งสองเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสอง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1ดังนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายทะเบียนพรรคการเมืองจึงไม่ต้องดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอื่นๆอีกต่อไป คณะกรรมการการเลือกตั้งและนายทะเบียนพรรคการเมืองมีหน้าที่ต้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกลเพียงประการเดียวเท่านั้น บทสรุปศาลส้มบอกว่าเรื่องนี้น่าติดตามนะครับ งานนี้ถ้าเกิดว่ากกต.ดึงเชงหรือว่าบิดพลิ้วเป็นอื่นก็คงไม่แคล้วชะตากรรมแบบสามหนาห้าห่วงนั่นแหละครับ คุก คุกแล้วก็คุกครับ